สวัสดีค่ะเชฟเจินนะคะ วันนี้เจินจะพาทุกท่านไปทำเมนูขนมจีบกุ้งค่ะ ขนมจีบกุ้งวันนี้นะคะ สูตรของเจินจะเป็นแบบสไตล์ฮ่องกงนะคะ เหมือนเวลาเราไปทานติ่มซำที่ภัตตาคารเลย สูตรวันนี้นะคะ กุ้งเด้งอร่อยมากเลย วิธีทำก็ไม่ยากไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกของการทำขนมจีบกุ้งนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะต้องเตรียมกุ้งค่ะ วันนี้จนใช้เป็นกุ้งแบบแช่แข็งนะคะ จุดนี้เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ขนมจีบของเรานุ่มแล้วก็เด้งค่ะ โดยการใช้กุ้งแบบแช่แข็ง จะเป็นปกติอยู่แล้วสำหรับการทำติ่มซำที่เป็นสไตล์ฮ่องกงแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้กุ้งลักษณะนี้ตลอดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นแบบไม่มีหางนะคะ ก็คือแกะเปลือกตรงหางออกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาด ก็คืออันนี้จะล้างกุ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการก็คือเอากุ้งที่ล้างสะอาดแล้วค่ะ วางบนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วเราจะซับให้แห้งเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะคะ ซับค่ะ เราจำเป็นจะต้องซับกุ้งให้แห้งนะคะ เพื่อไม่ให้ติ่มซำของเรานะคะ มีน้ำอยู่ข้างในเยอะนะคะ มันจะไม่เหนียวหนึบเวลาเราเอาไปนวดค่ะ กระดาษที่ใช้จะต้องเป็นกระดาษสำหรับการทำครัวนะคะ ถ้าเป็นกระดาษทิชชู่ทั่วๆไปก็จะเปื่อยยุ่ยได้ง่ายนะคะ กุ้งควรจะเป็นกุ้งที่เย็นนะคะ เย็นไม่พอเนี่ยมันจะมีผลในแง่ของการทำให้ส่วนผสมเหนียวค่ะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำกุ้งส่วนนี้ไปพักใส่ชามไว้ก่อนค่ะนี่นะคะ เราก็จะพักกุ้งไว้นะคะ วันนี้ขนมจีบกุ้งก็ใส่กุ้งเน้นๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราซับกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ไม่มีน้ำแฉะๆเลยนะคะ จากนี้นะคะเราจะพักส่วนกุ้งก่อน แล้วเราจะมาเตรียมส่วนของมันหมูกันค่ะ อันนี้เป็นมันแบบมันหมูแข็งนะคะ เดี๋ยวเจนจะเอามาปั่นค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาเริ่มที่จะปั่นส่วนผสมกันนะคะ อย่างแรกก็คือเจนจะมีมันหมูนะคะ อันนี้เจนจะปั่นโดยใช้เครื่องผสมอาหารค่ะ เป็น food processor นะคะ เจนจะเริ่มจากการปั่นมันหมูก่อนนะคะ มันหมูไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จะยังเห็นเหมือนเป็นชิ้นๆเล็กๆอยู่นะคะ เวลาเรากินจะได้มีความจุยซี่นะคะ เวลานึ่งออกมา หลังจากนั้นนะคะ เจนจะเติมกุ้งลงไปค่ะ แล้วก็จะเริ่มปั่นต่อค่ะ เวลาปั่นกุ้งนะคะ กดๆหยุดๆนะคะ อย่าปั่นค้างนาน เดี๋ยวกุ้งจะแหลกเกินไปนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเจินก็ปั่นหมูเป็นมันหมูนะคะ กับกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาปั่นกุ้งแนะนำว่าอย่าปั่นจนละเอียดมากนะคะ เพราะถ้าละเอียดมากเวลาเรากินนะคะ เราจะไม่เจอความเด้งของเนื้อกุ้งค่ะ ให้กุ้งยังมีบางส่วนที่ยังเป็นชิ้นๆอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงรสกันค่ะ หลังจากที่เราปั่นมันหมูแล้วก็กุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มของขั้นตอนของการปรุงรสกันค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นพริกไทยขาวป่นค่ะ แล้วก็มีเกลือนะคะ เป็นเกลือสมุทรค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบกกิ้งโซดานะคะ ผงชูรสค่ะ อันนี้เป็นผงชูรสแบบจีนนะคะ มันจะไม่เหมือนกับผงชูรสไทย ก็คือลักษณะจะเป็นเหมือนผงแป้งนะคะ ก็มีน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งมันฮ่องกงนะคะ เครื่องปรุงมีเท่านี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราคนส่วนผสม ให้เครื่องปรุงเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เจินจะไม่ใช้เครื่องปั่นแล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เนื้อกุ้งที่เราปั่นหยาบๆไว้เนี่ยละเอียดจนเกินไปค่ะ เราจะใช้การคนด้วยช้อนแทนนะคะ เทคนิคก็คือส่วนผสมที่เรานำมาปั่นค่ะ อย่างเช่นตัวมันหมูกับกุ้งนะคะ ควรจะเย็นนะคะ จะทำให้ส่วนผสมของเราหนึบค่ะ ทีนี้เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ คนแบบตบๆแรงๆได้เลยนะคะ คนให้เรามั่นใจว่าส่วนผสมของเรากระจายตัวทั่วถึงกันดีนะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะพักส่วนผสมที่เราผสมไว้แล้วนะคะ พักไว้ในชามก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เย็นจัดๆเลยแล้วถึงจะนำมาห่อได้ค่ะ นี่อันนี้เราก็ได้เป็นไส้ของขนมจีบของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวส่วนนี้นะคะเจินจะแรปแล้วก็ไปแช่เย็นก่อนค่ะ สัก2ชั่วโมงนะคะ ให้ส่วนผสมเย็นจัดเลย แล้วเราค่อยนำมาห่อค่ะ แรปไว้ก่อนนะคะ นำไปแช่เย็นกันค่ะ มาถึงขั้นตอนของการห่อขนมจีบกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เจินก็จะเตรียมแป้งนะคะสำหรับห่อขนมจีบ เป็นแป้งเกี๊ยวนะคะ แผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เวลาไปซื้อก็บอกเขาว่าเอาแป้งเกี๊ยวแบบบางนะคะ มันจะมี2แบบก็คือแบบหนานี่จะเอาไว้ทำพวกเกี๊ยวทอด ส่วนแบบบางก็เอาไว้นึ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เนื่องจากว่าแผ่นแป้งเกี๊ยวเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ถ้าเอามาห่อเป็นขนมจีบเลยเนี่ยมันจะเหลือมุมด้านข้างนะคะทำให้ไม่สวย เพราะฉะนั้นเจินจะเล็มมุมด้านข้างออกก่อน ก็ใช้มีดหั่นได้เลยนะคะ แบบนี้ทั้ง4มุมค่ะ ตัดมุมออกนะคะ เราก็จะได้แป้งหน้าตาเป็นแผ่น เราจะเอาแป้งตัวนี้มาห่อไส้ขนมจีบกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ส่วนขนมจีบนะคะ ก็คือไส้กุ้งที่เราทำเอาไว้นะคะ จนไปแช่เย็นมาแล้วนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ตัวนี้นะคะเป็นไส้กุ้งกับมันหมูที่เราปรุงรสไว้แล้วนะคะ ไปแช่เย็นมาแล้วประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ให้ส่วนผสมเหนียวๆค่ะ เหนียวแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมนี้มาห่อกันเลยค่ะ วิธีการห่อนะคะ ก็เอาแผ่นแป้งมานะคะ เราก็จะหยิบแผ่นแป้งมานะคะทำมือเป็นรูปอย่างนี้ค่ะ วางบนมือแบบนี้ เราก็จะห่อขนมจีบนะคะ ใส่ไส้เข้าไปแล้วเราก็จีบ ตามแบบที่ขนาดจริงๆก็คือแล้วแต่เราจะตักนะคะ เราก็จะได้ตัวขนมจีบหน้าตาแบบนี้ เราก็วางแล้วเดี๋ยวเราไปนึ่งค่ะ ไส้เยอะน้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าอยากได้ตัวใหญ่ๆก็ใส่ไส้เยอะๆได้เลยค่ะ เราก็จะได้ขนมจีบหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมนึ่งกันค่ะ ตอนนี้นะคะจนก็ห่อขนมจีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ใส่ถ้วยสำหรับนึ่งไว้เลยค่ะ แล้วก็จนจะต้มน้ำรอให้เดือดนะคะ แล้วจนก็จะเอาลังถึงเนี่ยวางลงไปนึ่ง ใช้เวลานึ่งประมาณ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียงขนมจีบของเราลงไปในลังถึงของเรานะคะ ทีนี้เราจะต้มน้ำให้เดือดค่ะ เมื่อกี้วอร์มน้ำไว้แล้วแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เจินจะเอาลังถึงลงไปวางแล้วก็เตรียมนึ่งค่ะ ให้นึ่งไฟแรงนะคะ นึ่งประมาณ 5 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเช็คกันค่ะ ตอนนี้ติ่มซำของเราก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมจีบกุ้งของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ หลังจากที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เสิร์ฟในเข่งติ่มซำแบบนี้เลยค่ะ ตัวแป้งติ่มซำนะคะ ตัวแป้งเกี๊ยวเนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้แป้งเขาแห้งนะคะ เวลาเราห่อเสร็จแล้วให้เรารีบนึ่งเลยนะคะ หรือไม่งั้นเราอาจจะใช้ฟอกกี้พรมไปที่แป้งก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งนะคะ เพื่อให้แป้งนุ่มตลอดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับขนมจีบกุ้งสไตล์ฮ่องกงของเราค่ะ วันนี้นะคะ ขนมจีบของเราเนื้อกุ้งเด้งนุ่ม แล้วก็เนื้อหนึบอร่อยมากๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะเจินจะพาทุกท่านไปทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามกันนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ